งงค่ะ งง คลิปนี้มีคำว่างงไปแล้วกี่รอบ โอ้โห ใช้เวลาคิดนานไหมคะเนี่ย โอ้โห เอ๊ะ อะไรอ่ะ ดูเหมือนเป็นลัทธิ something เลย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat ช่องไก่พือและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูการรีวิวโรงไฟฟ้าอัปเดตใหม่ในเมือง Brookhaven นั่นเองค่ะ เย้ ก็นั่นแหละค่ะตามสภาพนะคะ ก็คือโรงไฟฟ้าอัปเดตใหม่แล้วก็จะต้องมารีวิวกัน คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราเห็นเป็นสิ่งก่อสร้าง something ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้วนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือเหมือนจะเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ something นะคะ พี่ริต้าก็ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรเพราะยังไม่ได้เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันในวันนี้เลยนะ แล้วก็แล้ววันนี้นะคะน้องๆ เอฟ ซี นะคะ ที่จะมาร่วมดูโรงไฟฟ้านะคะ อัปเดตใหม่กับพี่ริต้านะคะ มีน้องคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตะกี้นี้นะคะ แล้วก็มีน้องเมย์นะคะ น้องนิชา น้องวินนี่ช้ำไก่พี่น้องพอใจนะคะ แบมบี้ แก้มใสเอมี่นีน่าน้ำหนาว แคปเทนกับตันอ้อน น้องไบรท์ โทมัส ยูริทับทีมนะคะ น้องปลายเอย เมษา แล้วก็เจเจ นั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมอาชีพกับพี่ริต้านะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ ไอ จี และ TikTok ริต้า underscore คิทแคท ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลย เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาชีพกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เสื้อในชีวิตจริงนะคะ ซื้อสองตัวได้รับแอดด้วยค่ะที่อยากได้ก็แอดไลน์แอดริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงมีให้รักนะคะ ฟังเพลงที่ที่หน้าช่องเลย เพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดูการรีวิวอัปเดตโรงไฟฟ้ากันในครั้งนี้เลยค่ะ ไป พี่ริต้าเพิ่งตื่นนะคะ ก็เลยอาจจะพูดวนไปวนมามึนๆนิดนึงนะคะวู้ฮู้พี่ริต้านั่งทานด้วย อุ๊ยเจอหมาพี่ริต้าจะนั่งกับเจอหมาด้วย วันที่ สิบแปด สิงหาที่ผ่านมานะคะ เพิ่งเป็นวันเกิดโทมัสนะคะ ทุกคนอ่ะ Happy Birthday โทมัส เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มีเสียงในเกมหรือพี่ริต้าพี่ริต้าปิดเสียงไว้แน่เลย จริงด้วย พี่ริต้าปิดเสียงในเกมไว้นะคะ เพราะว่าน้องๆชอบทำเสียงดัง ไปกันไปกันค่ะ ใครเป็นคนขับรถเนี่ย เหมือนจะเป็น เป็นใครอะต้องดูว่าเจ้าของรถคือใคร เจ้าของรถคืออ้อนเหรอ แต่กัปตันเป็นคนขับ อ๋อ กัปตัน กัปตันที่ไม่ใช่แคปเทนเนาะ ไปกันค่ะ ไปกัน ใครโดนทอดทิ้งเนี่ย แคปเทนโดนทอดทิ้ง ไปค่ะ โรงไฟฟ้า โรงเรือน โรงเรียน โรงใดๆ คือพี่ริต้านะ บอกเขา คือ คือมันก็ดีแหละ คือพี่ริต้าบอกว่าตรงนี้นะคะ มีพื้นที่นะคะ ตรงสนามหญ้าทุ่งหญ้าตรงนี้นะคะ ร้อยล้านเอเคอร์ สามารถสร้างสวนสนุกนะคะ สวนน้ำ หรือว่าสวนสัตว์ หรืออะไรก็ได้อะ หรืออควาเรียมก็ได้นะคะ แต่เขาดันสร้างไปโรงไฟฟ้ามาขอบคุณมากเลยค่ะ คือเขาเนี่ย เขาก็เอาไอเดียของพี่ริต้านะคะ ไปพิจารณาจริงๆนะคะ ในการเอาพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แต่ว่า เอ่อ พื้นที่แบบนี้พี่ริต้าเฉยๆจริงๆค่ะ <laughs> เนี่ยนะ คือพื้นที่แบบนี้คือโรงไฟฟ้าทุกคนคือพี่ริต้านึกไม่ออกเลยว่าพี่ริต้าจะมาทำคอนเทนต์อะไรในโรงไฟฟ้าอะเล่นซ่อนแอบได้ แต่ว่าพี่ริต้าจะมาทำคอนเทนต์แบบรีวิวขีปนาวุธเหรออะไรอย่างนี้มันก็มันก็ไม่ใช่นะคะมันก็ค่อนข้างไม่ใช่ทางของพี่ริต้านะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อย get นิดนึงนะคะอุ๊ยมันเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยเหรออุ๊ยเหมือนมันจะเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยอุ๊ยไหนลองดูซิเป็นยังไงอะคือเข้าไปแล้วเป็นยังไงมันทำไมมันทำไมมันเป็นอะไรเมื่อกี้เหมือนมีการเปลี่ยนได้ด้วยเหรอเปลี่ยนไม่ได้หรือเปล่าเปลี่ยนได้เหรอเปลี่ยนได้จริงเหรอเราก็ไม่รู้กันอุ๊ยอันนี้อะไรอะอุ๊ยหมุนว้ายว้ายเป็นท่อคือวันวันนี้เราจะรีวิวหมดไหมคะเนี่ยคือทุกอย่างมันดูเยอะไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าขอเริ่มจากการตรวจสอบรอบๆก่อนเลยว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างนะคะอ่ะเราดูรอบๆนะคะ รอบๆน้องๆเข้าไปแล้วมั้งเนี่ยอุ๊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 ยอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่อุ๊ยพี่ริต้าได้ยินเสียง something อะไรอ่ะอันนี้คือประตูหลังว้าย <laughs> อะไรไม่รู้นะคะไปกันต่อนะคะคืออะไรอ่ะโรงไฟฟ้าเราเราจะเอามาทำอะไรอ่ะคือมีคนเข้ามาทำคอนเทนต์ในนี้จริงเหรอคะโรงไฟฟ้าอ่าเราเข้าไปดูอันนี้คือน่าจะเป็นประตูหน้านี่ welcome โอ้โหตึงนึงนึงโอ้โหถ้าเล่นซ่อนแอบน่าจะใช้เวลาประมาณสิบปีทุกคนเล่นซ่อนแอบคงยากมากน่าดูเอ่อ employee of the month เฮ้ยพี่ริต้ากดตรงนี้ได้ปะพี่ริต้าจะเป็น employee of the month ค่ะฮ่าฮ่าเป็น danger zone โซนอันตราย something ไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะทำไมไม่ทำเป็นแบบห้างใหญ่ๆศูนย์การค้าเซ็นทรัลใดๆโรงไฟฟ้าเอออ่ะมันก็มีความอลังการอยู่นะโรงไฟฟ้าแต่เอามาทำอะไรทุกคนสังเกตนะว่าบุ๊กมีการอัปเดตบ้านบ้านที่เป็น feel feel เนี้ยนิวเคลียร์อย่างเงี้ยมาเยอะมากแล้วพี่ลิต้านะคะทำแค่รีวิวอัปเดตใหม่แค่นั้นแหละแล้วพี่ลิต้าก็ไม่ทำอีกเลย <laughs> ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านพวกนั้นอีกเลยเพราะมันไม่รู้จะทำอะไรจริงๆค่ะทุกคนอุ๊ยอันนี้คืออะไรอะทุกคนว่ามันจะมีความลับไหมพี่ลิต้าว่ามันต้องมีความลับอะไรที่มันดูเป็นปริศนาแบบนี้มันต้องมีความลับนะคะคือห้องมันเยอะมากพี่ลิต้ากลัวว่าจะดูไม่หมดมากเลยค่ะห้องเยอะมากเลยสเปรย์ steam fan โอ้ยอันคือห้องอะไรอะห้องห้องซักล้างคนเหรอคะเนี่ยกดสเปรย์ steam แล้วก็มีแบบว่าข้างบนด้วยพี่ลิต้าดูไม่หมดแน่เลยทุกคนพี่ลิต้าว่ามันต้องพี่ลิต้าเดินวนไปวนมาอยู่ในนี้แล้วก็หลงทางทุกคนเชื่อป่ะอันนี้คือประตูหลังเหรอพี่ลิต้าต้องหลงทางแน่ๆเลยค่ะอันนี้คืออะไรอะว้ายอาบน้ำเขียวอาบน้ำเขียวอาบทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วตัวพี่ลิต้าเป็นสีเขียวเลยทุกคนอาบน้ำเขียวว้ายอุ้ยมันมันมันเป็นสารอันตรายนะทุกคนโอ้ยอันนี้มันเป็นสารอันตรายนะคะแล้วอะไรต่ออันนี้คือห้องอะไรนะคือคือตอนนี้ปะติดปะต่อไม่ได้เลยเราเดินไปจากห้องไหนมันทะลุอะไรถึงกันหมดเลยเนาะเออค่อนข้างงงๆกับแผนผังนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้ไม่มีห้องอะไรบ้างหรือมีห้องอะไรอ่ะว้ายไฟดับอุ้ยน้องทำอะไรทำไมไฟดับเกิดอะไรขึ้น What happened อันนี้คือโซนอันตรายอีกแล้วนะคะอันนี้คือชุมชนคนตัวเขียวอุ๊ยเสียงไฟน่ากลัวมากเลยทุกคนเสียงไฟดับน่ากลัวมากรู้สึกเหมือนจะมีอะไรเลยแต่ไม่มีเนาะเฮ้ยชุมชนคนตัวเขียวจริงๆตอนนี้ทุกทุกคนอาบน้ำเขียวกันไปหมดแล้วนะคะตอนนี้งงงงงกับแผนผังนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าไปครบห้องหรือยังเอาห้องนี้มาหรือยังห้องนี้เอ๊ะอ๋ออันนี้คือทางออกอีกทางหนึ่งแล้วก็ห้องนี้คือเราไปมาแล้วก็คือห้องอาบน้ำเขียวอันนี้ก็ไปมาแล้วโอเคเราไปดูอะไรต่อดีมันมีชั้นล่างปะมันน่าจะมีชั้นล่างนะหรือมันมีชั้นบนอ่าเราลองขึ้นบันไดไปกันอันนี้คืออะไรไม่รู้อะกดได้ไหม งงค่ะ งง งงกับทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นห้อง control นะคะ แผนผัง something นะคะ ปรับ control นู่นนี่นั่น เฮ้ยเบ้เบ้เบ้มันมีพ็อปมาใหม่เบ้เบ้เบ้มันต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยแบบกดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ต้องมีแน่ๆเลยค่ะ ถ้าเล่นซ่อนแอบพุงตาแฉะ พี่ริต้าคงงงตั้งแต่แผนผังแล้วค่ะ <laughs> หาน้องไม่เจอเพราะงงแผนผัง อุ๊ย มันมีบ้านในนี้ด้วยเหรอ อันนี้เป็น feel ห้องพักคนเวอร์ อ๋อเนี่ยมีลิฟต์ด้วยนะคะ มีลิฟต์ด้วย เอ่อ อันนี้เป็นห้องนอน อู้ อู้ ห้องนอนพนักงานเนาะ อ๋อ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ โอ้โห เหมือนเข้าค่ายเลยอะ เออ อยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงดีนะคะ อันนี้ bathroom เอ๊ะ bathroom มันมีห้องน้ำกับ bathroom โอเค งงค่ะ ตอนนี้งงแผนผังไปหมดแล้วค่ะ งงจริงๆ เดินไปเดินมาก็สับสนนะคะเนี่ย reactor โอเค แต่คือตรงนี้ก็คือทางออก แล้วไงต่อ อันนั้นคือมาจากทางไหนอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือ คือห้องนึงมันมีหลายประตูไง มันก็เลยงงนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย พัดลมสีแดง กดอะไรก็ไม่รู้นะคะ งงค่ะ งง คลิปนี้มีคำว่างงไปแล้วกี่รอบ นี่อันนี้คือห้อง power room นะคะ ห้อง power room คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเดินไปตรงนั้นยังไงอ่ะ อุ๊ย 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 นี่อะไรอ่ะ อุ๊ย น่ากลัวจัง นี่กดได้ไหมอ่ะ อุ๊ย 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 มันเปิดได้เหรอ เปิดดิ เปิด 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 เปิดยังไง เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะเปิดได้ เปิด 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 เอาพี่ริต้าโดนถีบลงมาอีกอ่ะ เปิดยังไงอ่ะ ขึ้นมาอีก เมื่อกี้มันเหมือนจะเปิดได้เลยค่ะ น้องๆอาจจะต้องถอยออกมาก่อนปะ พี่ริต้าเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้ น้องๆถอยออกมาค่ะ มันเปิดไม่ได้เพราะน้องตัวหนักนะคะ เลยเปิดไม่ได้ ถอยออกมาค่ะ น้องๆอยู่บนนั้นกัน ลงมาค่ะ เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ได้อ่ะ พี่ริต้ามันต้องไปกดอะไรแน่เลยอ่ะ ปุ๊บๆกด something อ่ะ นั้นนั้นนั้นเราวาร์ปเข้าไปดูได้ไหมว่ามันคืออะไรข้างในอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นไอ้เครื่องทำอันนี้แน่เลย อ๋อ เครื่องทำอันนี้ อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าเข้าไปยังไง เหมือนจะเปิดได้แต่ก็เปิดไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะ เปิดไม่ได้แฮะ พี่ริต้าว่ามันเปิดได้ แต่ว่ามันต้องไปทำกระบวนการ something ก่อน อืม แบบเปิดแผงควบคุมอะไรอย่างเงี้ย เออ พี่ริต้าว่านะต้องไปทำ เอาเป็นว่าใครเปิดได้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ <laughs> พี่ริต้าไปก่อนละ อันนี้คือมันมีกี่ชั้นปะ เหมือนจะมีชั้นบนด้วย ขึ้นไปยังไงเอ่ย บันดงบันไดไม่มี อุ้ยมันมีลิฟต์นี่ ลิฟต์อยู่ในห้องไหนนะ อยู่ในสักห้องอะ เข้าไปหาก่อนนะคะ ลิฟต์ นี่ไง ลิฟต์ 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 ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นลิฟต์ค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปค่ะ นั่น ขึ้นไม่ได้ค่ะน้องๆ อ๋อ เนี่ย ข้างบนคือหลังคาเนี่ย เขาบอก loop loop อยู่นะคะ ไปค่ะ ขึ้นไปข้างบนกัน อุ๊ย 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 นี่ไง มาแล้ว โอ้โห ชั้นบนอลังการยิ่งใหญ่เวอร์ อะไรอะ สรุปอันนี้มันคือโรงไฟฟ้าจริงๆใช่ไหมมันเหมือนเป็น อุ๊ย กัปตันบอกเจอห้องลับ มันเหมือนเป็นโรงนิวเคลียร์เลยนะ อืม เหมือนเป็นโรงนิวเคลียร์เลย ในซ่อนแอบไม่ไหวนะคะ บอกเลยโรงไฟฟ้าที่นี่ ใหญ่เกินไปค่ะ <laughs> พี่ริต้าท้อ อ่ะ ขึ้นไปกัน ว้าว <gasps> Oh my gosh โทมัส <gasps> ที่นี่มันคืออะไรกัน เดี๋ยวพี่ริต้าขอเริ่มจากไปตรงนู้นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปตรงนี้ อะไรอะ Watch Tower นะคะ อ่ะ ขึ้นไปข้างบน อ๋อ ก็คือเป็นหอคอยสำหรับดู ดูลาดราว something โอเค ไม่มีอะไร โอเคนะ เราขึ้นไปอันนั้นกัน มันดูใหญ่มากเลยอะมันคืออะไรนี่ คืออะไรนี่ อะไรอะโอ้โห เล่นซ่อนแอบกันตาแหกแน่นอน คืออะไรอะกดเปิด อุ้ยอุ้ยกดเปิดแล้ว เฮ้ย เปิดอะไรนี่ เปิดอะไรไม่รู้ กดเปิดให้หมดเลยค่ะ ว้าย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 เปิด เปิด เปิด เฮ้ย เปิดหมดนะ เผลอๆเปิดหมดนะ ไอ้ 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 ไอ้ประตูนั้นจะเปิดไปด้วย พี่ริต้าว่า ไอ้ประตูที่เราเปิดกันไม่ได้ อาจจะเปิดได้ก็ได้นะ คือ คือพี่ริต้ากดเปิดน้องก็ดันกดปิดของพี่ริต้าเฉย ได้โปรด เนี่ย นี่ไง แล้วก็ประตูก็เปิด แล้ว แล้วไงต่อนะ แล้วเราไม่เปิดไฟเหรอ อ๋อ เมื่อกี้คือเปิดไฟอยู่ แล้วข้างล่างเป็นอะไร เป็นน้ำเหรอ อ๋อ เป็นน้ำ คืออะไรอ่ะ ไม่ ไม่เห็นเข้าใจอะไรเลย น้ำหนาวมองเจอห้องนะคะ น่า น่าจะห้องลับ ก็อันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไร ก็ ก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมันมีห้อง ห้องข้างบนแป๊บนึงนะ อ๋อ มันขึ้นทางนี้ได้ด้วยแน่นะ เนี่ย มันเหมือนมีห้องอะไรปะ ขึ้นไปต้องไปขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้ ว้าว นี่ ฮาวานาโอนาน่า คืออะไรนี่ อ๋อ มันคือห้องเชื่อมมา แล้วถังนั้นมันเปิดกันได้ยังอะ เปิด เปิดยังไม่ได้นี่นะ อืม เปิดไม่ได้แฮะ แปลก โทมัสบอกห้องอะไรนี่ ห้องอยู่ไหน คือพี่ริต้าไปครบยัง ห้องอยู่ไหน โทมัสบอกอยู่ไหนกันไง น้องบอกเจอห้องลับพี่ริต้าก็ ก็เลยยังเห็นว่ามันคือห้องอะไร ห้องไหน ไหน น้องบอกพี่ริต้าดูห้องนี้ยัง น้องเดินวนไปวนมา อ้าว ห้องไหนอะ อ๋อ ห้องนี้ยัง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 ไม่ได้ดู แต่เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่ยังไม่ได้ลงมา โอ้นาน เลนส์แอบบอกเลยว่าแตกแตนแน่นอน <laughs> อุ้ย น่ากลัวจัง มันจะมีผีไหมเนี่ย ทำไมมันดูร้างขนาดนี้ เฮ้ย มันก็มีทางเชื่อมกับอีกทางหนึ่งนี่นะ ดูสิ มันเชื่อมกับอะไรอะมีทางเชื่อม เปิด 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 เปิดประตูขึ้นไป มันคือเชื่อมกับอะไรอะทางนี้คือตรงไหนอะของโลกอะอ๋อ ตรงข้างใน อ๋อ เชื่อมกับตรงข้างใน อ๋อ อ๋อ ทำไมนะ เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> อ๋อ น้องบอกให้หาคีย์การ์ดนะคะ แปลว่ามันต้องสามารถทำ something ได้ แล้ว แล้วฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งนั้นเดินไปเจออะไร ดูสิ เราต้องเปิดเดินไปหบ อ๋อ ก็มีประตูอีกฝั่งหนึ่ง ห้องลับ ไหนอะห้องลับ น้องบอก อุ้ย มาโผล่เลยตรงนี้เนี่ย ลงไปดีกว่า น่ากลัว ไหนห้องลับ พาไปด้วยหน่อย น้ำหนักอ๋อ หมายถึงห้องนี้เหรอ อ๋อ อ๋อ หมายถึงเดินเข้าไปอีกได้อีก ว้าว แล้วแล้วลงไปอีกเหรอ โอ้โห ใช้เวลาคิดนานไหมคะเนี่ย โอ้โห เอ๊ะ อะไรอ่ะ ดูเหมือนเป็นลัทธิ something เลย อาจจะต้องหา เอ้ย หาคีย์การ์ดจริงด้วยอ่ะ เออ คีย์การ์ดอยู่ไหนอ่ะ หาคีย์การ์ดเร็ว เราอยากเข้าไปแบบถูกกฎหมาย แต่ทั้งที่เราเข้าไปแบบผิดได้ เรา เรา เราใช้คีย์การ์ดนี้ได้ไหมอ่ะ อ้าว เข้ามาได้แล้วเพราะว่าน้องใช้เตียงเข้ามานะคะ รักไก่สุดๆ Nobody got muma so โอ้โห คืออะไร แล้วเราควบคุมอะไรในนี้อ่ะ อืม เอ๊ะ ทุกคนเห็นช่องนั้นไหมพี่ริต้าว่าช่องนั้นขึ้นไปได้อีก มันเป็นลึกลับซับซ้อนในทะเลทรายฮาซาฮารา นี่ พี่ริต้าว่าขึ้นไปได้อีก นี่ในนั้นอะขึ้นไปได้อีก มันต้องขึ้นได้ ตามแบบกฎดึงดูดของนิวตันแล้วอะมันต้องมีอะไรในนั้นอะเดี๋ยวนะดูก่อนหรือมันไม่มีอะไรจริง เออ ไม่มีอะไรจริงอ่ะทุกคน พี่ริต้าคิดว่ามี ไม่มีค่ะ แล้วตรงนี้มีอะไรปะว้ายอะไรนี่ อ๋อ เป็นแค่ทีวีเฉยๆ โอ้โห นี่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 เผื่อเราดูห้องลงห้องลับอะไรไม่ไม่ไม่หมดนะคะ เราเลยกด E เลย นี่ จะได้ดูทุกอย่างให้ครบว่ามันคืออะไร มันมีอะไร มันก็มีแค่เนี้ยเนาะ เออ ห้องลับ เออ ห้องลับก็ทำดีอยู่นะคะ ทำดูมีปริศนา แต่ว่าอันนั้นคืออะไรอะห้องลับด้วยหรือเปล่า คืออะไรอะอ๋ออ๋อ อันนี้คือเครื่องบิน อ๋อ เครื่องบิน ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้วงับ พี่ลิต้าบอกเราไม่มีอะไรแล้วงับ มีแค่นั้นเลยงับ งับฟู่เลยครับ มีแค่นั้นเลยงับฟู่จริงๆ โทมัสบอกว่าเจอห้องลับอีกอัน อันไหน มันมีอีกเหรอห้องลับ พี่ลิต้าอุตส่าห์ใช้ free cam แล้ว แปลว่าเป็นห้องลับข้างบน แล้วประเด็นคือออกไม่ได้ด้วย เข้าได้ออกไม่ได้ ตอนนี้เราโดนขังกันอยู่ เราจะออกยังไงคะ น้องสร้างเตียงแล้ว เราจะได้ออกกัน Nobody got move muscle ติดค่ะ ติดเธอไม่ไหวไปค่ะ โทมัสบอกว่ามาหน้าบ้านหน่อยแป๊บนึงนะกำลังจะไป แป๊บนะโทมัส มันยังมีห้องลับอีกเหรอปึ๊บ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 ทะลุทะลุ ทุกคนทะลุได้ยกเว้นเรา เดี๋ยวดู ไหนโทมัสบอกเราว้ามาหน้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าขึ้นอันนี้ไปหา เปิดโอเค พี่ริต้าอยู่นี่ค่ะโทมัส โทมัสบอกว่าเจอ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วไหนไหนมาแล้วมาแล้ว ไหนโทมัสบอกเจอห้องลับอีก เฮ้ยมันคือห้องเดียวกันหรือเปล่าโทมัส ฮะยังมีอีกไม่ใช่ห้องนั้นหรอคิดว่าห้องนั้นไหนอ่ะห้องลับ อย่าบอกนะห้องลับในนี้หรอ Amazing นะอุ้ยได้ยินเสียง something อ๋ออันนี้เหรอ ห้องที่เข้าไม่ได้ เข้าได้สิเพราะว่าใช้เตียงนะแล้วทุกคนก็แย่งกันเข้า ใช้เตียงเดียวไม่พอแล้วค่ะ ต้องใช้หลาย ๆ เตียง ไปด้วย ขอเข้าไปหน่อย โอ้อะไรนี่โอ้ห้องลับจริงด้วย โอ้ nobody ก็แต่แต่แต่เข้ามาทำอะไรอะห้องลับจริงแต่ว่าไม่รู้ว่าประโยชน์ของห้องนี้คืออะไรนี่ nobody ก็ move ห้องลับจริงนะฮะ อุ้ย มันมีอีกห้องนึงลับเนี่ยห้องเนี้ย ซึ่งก็ไม่รู้เข้ามาทำไม นอกจากเข้ามาเล่นซ่อนแอบในนี้นะคะ ห้องลับเยอะสุดๆ บางทีพี่ริต้าอาจจะต้องลองในการ พี่ริต้าต้องลองใช้ free cam แบบนี้นะคะ ในการหาห้องไปเรื่อยๆเผื่อมันมีห้องอีก ว้าห้องเยอะสุดๆ น่าจะไปหมดทุกห้องแล้วแหละ เนาะไม่น่าพลาด ห้องเยอะเกิน โทมัสบอกมีคนแต่งเป็นพี่ริต้าค่ะ เราขึ้นมาทำไมอะห้องอะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ จริงๆนะ <laughs> ไม่เข้าใจอะไรเลยโรงไฟฟ้านะคะ อันสุดอะไรลึกลับซับซ้อน พี่ริต้าบอกว่าให้เอาสวนสนุกสวนน้ำอควาเรียมใดๆสวนสัตว์ก็ได้ คือแบบว่าเอามาทำอะไรนี่ เอามาทำอะไรนี่ ตอนนี้เราไม่ได้ตัวเขียวแล้วเหรอ นี่ไง นี่ตัวเขียวแหละ เรามาดูว่ามีอะไรอัปเดตใหม่อีก ตอนนี้ทุกคนเป็นตัวเขียว มีอุปกรณ์อัปเดตใหม่มา เรามาดูกันว่าอุปกรณ์อะไรที่อัปเดตใหม่มา นี่ไง ก็คือเป็นอันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอามาทำอะไรอ่ะ คืออุปกรณ์อะไรอ่ะ อุปกรณ์อะไรอ่ะ ตรวจไฟฟ้าเหรอ ตรวจว่าตรงนี้มีลมแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ความแรงลมเหรอ ไม่เข้าใจเลยเลย พอใจบอกหนูตกบ่อสังขยาจริงด้วยนี่คือบ่อสังขยา มีอะไรอีกอะก็มีอุปกรณ์อันเดียวที่อัปเดตใหม่แล้วก็จะมีเป็นส่วนของ prop นะคะ prop ที่อัปเดตใหม่คือเนี่ยอ๋อก็คือพวกอุปกรณ์นิวเคลียร์ทั้งหลายเจ็ดอันนะคะ อย่างนี้เหรอเอามาทำอะไรอ่ะคือพอพวกนี้นี่บอกเลยว่าไม่ได้ใช้นะใครจะใช้อ่ะเนี่ยเอามาทำอะไรอ่ะว้ายเสียงไฟตัดนะคะน่ากลัวมากอุ้ยอันนี้เหมือนผีเลยอ่ะผู้คุมหมออุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเวอร์อุ้ยเนี่ยเป็นเป็นพวก เฮ้ย พี่ลิต้าว่านะเจ้าของ map อ่ะเขาน่าจะคิดเยอะไปทุกคนคือจริงๆอ่ะแบบเนี้ยก็แบบเด็กๆเขาเล่นกันนะคะน่ารักน่ารักพี่ลิต้าว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะดูโตไปนิดนึงสำหรับเด็กๆนะคะหมายถึงว่าการที่จะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยขนาดพี่ลิต้าโตมายี่สิบสองปีพี่ลิต้ายังไม่เข้าใจเลย <laughs> เออคือแปลว่าคนสร้างแบบเขาอาจจะแบบประมาณ Gen Y อะไรเงี้ย <laughs> Gen Y เออ Gen Alpha Gen Alpha กับ Gen Gen Z เนี่ย Gen Z เนี่ยไม่รู้เรื่องนะคะบอกเลยอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรนอกจากความสวยงามก็คือการดูไปเรื่อยๆอย่างกับโรงแบบเอเลี่ยนอะไรเงี้ยตอนแรกพี่ลิต้าเข้าใจว่าที่เขาจะแบบสร้างใหม่ที่แบบเป็นก่อสร้างอะคิดว่าจะเป็นแบบพวกเอ่อห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะพอเข้าใจได้อันนี้มันแบบมันค่อนข้างที่จะไม่ไม่เป็นสีสันน่ะอืม มันทำให้เมืองเนี่ยมันมันอันนี้มันใหญ่จริงๆนะแต่ว่าโรงไฟฟ้าอ๋อเป็นแบบ feel แบบผลิตลมเปลี่ยนเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าเป็นลมอะไรพวกนี้กังหันลมอะไรพวกนี้หรอพี่ริต้าอยากให้ map Brook มีความเป็นแบบแฟนตาซีแล้วก็มีความแบบเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบให้มันเป็นเมืองแบบเมืองที่บนโลกนี้ควรมีจริงๆก็อย่างเช่นแบบสวนสนุกหรืออะไรที่มันดูเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นที่เขาสร้างสวนสนุกพี่ริต้าว้าวมากบอกตรงพี่ริต้าคาดหวังว่าพอเขาเอาออกไปแล้วอ่ะเขาจะเอามาใส่แบบตรงพื้นที่เนี่ยพื้นที่หญ้าว่างๆอะไรเงี้ยเขากลับเอาโรงไฟฟ้ามาแทนนะคะ <laughs> พี่ริต้าให้การอัปเดตครั้งครั้งนี้ห้าเต็มสิบนะโรงไฟฟ้าอลังการก็จริงแต่ว่าแต่ว่าพี่ริต้าไม่เข้าใจ <laughs> แล้วพี่ริต้าก็คิดว่าน้องๆก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรแบบเอเลี่ยนเหรอตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าเป็นแบบจุดลงของ ยู เอฟ โอ ใดๆ <laughs> แบบว่างงมากมีอะไรอีกอะรถเหรอรถอัพใหม่เหรอรถไม่น่าจะมีอัพป่ะใหม่ป่ะไม่มีเนาะคืออัปเดตเขายิ่งใหญ่อลังการจริงแต่ว่าไม่เข้าใจอะไรเลยอะมันเลยรู้สึกว่าไม่ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเข้าไปเราก็จะแบบว่าอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรนี่อันนั้นคืออะไรไม่เข้าใจอะไรเลยนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนี่ว้าน่าเสียดายอ๋ออันนี้คือต้องสร้างเหรอเอ๊ะเอ๊ะต้องสร้างเหรออ๋อต้องสร้างเองตอนแปลว่าตอนแรกมันไม่มีใช่ปะเฮ้ยอยากลองสร้างอะเฮ้ยเห็นแล้วอยากลองสร้างมันมันมันอยู่ในบ้านเลยปะเออมีบ้านที่สองไหมจริงจริงจริงมีมีบ้านที่สองปะมีให้เลือกปะอืมพี่ริต้าอยากจะขอลองสร้างค่ะว่ามันเป็นยังไงโทมัสบอกว่ามันเปลี่ยนได้แต่คิดว่ามันน่าจะเหมือนเดิมมันก็น่าจะเหมือนเดิมแหละเนาะเหมือนเดิมอยากลองสร้างว่ามันเป็นยังไงอะแบบถ้ามันเหมือนกันแล้วมันจะมีตัวเลือกทำไมพอใจบอกอยากเล่นซ่อนหาในบ้านหลังนี้พี่ริต้าไม่อยากหาเลยค่ะพี่ริต้าเป็นคนแอบใช่ไหมเนี่ย แต่จริงๆเขาเอ๊ะเออพี่ริต้ารู้แล้วเฮ้ยอันนั้นผีเหรอเฮ้ยอันนี้ผีเหรอเฮ้ยผีจริงด้วยไม่ใช่คนนะคะกดไม่ได้มีผีพี่ริต้ารู้แล้วตอนแรกพี่ริต้าสงสัยว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบคือเหมือนสนามบินหรือว่าเหมือนพวกนั้นก็คือเป็นแลนด์มาร์คที่แบบว่ามันตั้งไว้นิ่งๆอยู่แล้วแต่เขาเลือกที่จะเป็นแบบให้สร้างให้มันกดเป็นบ้านแทนอะแล้วกดเป็น current landmark เป็น power plant อันนี้คือ power plant ถูกปะแล้วแปลว่าแลนด์มาร์คอะมันจะมีเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆหมายถึงว่าอาทิตย์หน้าอาจจะอัปเดตแลนด์มาร์คใหม่ๆที่ใหญ่ประมาณเนี้ยแล้วที่ดินอยู่ตรงเนี้ยมาอย่างเช่นสวนสนุกสวนน้ำหรืออะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้งแลนด์มาร์คอะไรไว้ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ที่มันแบบว่าเป็นแบบ mark ไว้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างอันเนี้ยเราเอาออกไม่ได้แต่อันนั้นอ่ะเราเอาออกได้ใช่ไหมมันเอาออกได้ปะพี่ริต้าขอสร้างได้ไหมโอเคพี่ริต้าได้สร้างแล้วอ้าวก็แปลว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ดิไม่เห็นมีอะไรแป๊บนึงนะเปลี่ยนไม่ได้ปะแต่ว่ามีกล้องวงจรปิดอ๋อมีกล้องวงจรปิดแต่ว่าเปลี่ยนนี่เปลี่ยนยังไงเดี๋ยวพี่ริต้านะจะมาเป็นคนแอบแล้วให้น้องเป็นคนหาเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ริต้าไม่หาแล้วแปลว่ามันเปลี่ยนไม่ได้มันมันไม่มีให้เปลี่ยนนี่อ๋อมีอันเดียวนี่ก็คืออันนี้แต่ทุกคนเชื่อไหมมันเหมือน North Estate South Estate คืออันเนี้ยแปลว่าการที่เขาเริ่มมาแบบเนี้ยเป็นแบบเป็นเป็นพื้นที่ของแลนด์มาร์คทุกคนเห็นไหมว่าสังเกตไหมว่ามันจะมีพื้นที่พื้นที่เกาะพื้นที่เกาะพื้นที่บนหุบเขาอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไม่เห็นภาพเนี่ยมันจะมีพื้นที่พิเศษคือพื้นที่บนหุบเขาพื้นที่ทะเลสาบอะไรพวกเนี้ยค่ะอ่าแล้วก็พื้นที่บนตัวบนน้ำบนเขาอะไรเงี้ยพื้นที่เพาะปลูก something not estate south estate แปลว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะต้องอัปเดตมาเรื่อยๆพี่ริต้าเชื่อเลยว่าเขาจะอัปเดตแลนด์มาร์คมาเรื่อยๆหวังว่าจะมีสวนสนุกอะไรพวกเนี้ยเผลอๆนะมันมีบ้านใหญ่ๆด้วยซ้ำอืมพื้นที่ตรงนี้เหมือนใหญ่พอๆกันกับพวก North Estate South Estate เลยนะหรือไม่ก็ใหญ่กว่านะคะยังไงแลนด์มาร์คพี่ริต้าเชื่อว่าเขาจะอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนเรียกว่ารอข่าวดีได้เลยเพียงแต่ว่าเขาเริ่มต้นได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในการเอาโรงไฟฟ้ามาเป็นอันแรกนะคะทำให้เราไม่ค่อยว้าวโอเคทุกคนจบไปแล้วสำหรับการมารีวิวเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานกังหันลม something นะคะอัปเดตใหม่นะคะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เราจะเรียกมันว่าโรงไฟฟ้านั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok นะคะ rita underscore kitcat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าอาทิวริต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย